พี่น้อง มี FC มาหาข่อยมือนี่มีเรื่องไงมาบอกข่อยพะนะเกี่ยวกับน้องแอนนี่พะนะ แต่ว่าเรื่องอีหยังล่ะข่อยตกใจเบิด ต้องถามเพิ่นเด้อเพิ่นมีความมาหาข่อยว่าแอนนี่ไปสร้างเรื่องอหย่างบู๊นี่เพิ่นมาหาฮอดหลังหาดเลยนี่ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้มายังไงครับ มีเรื่องแอนนี่ไปสร้างปัญหาอะไร
จะมาขออนุญาตบอสค่ะ พาน้องแอนนี่ไปดู ทัวร์ฟุตบอลนะคะ ของสโมสรที่ประเทศฮ่องกงค่ะ
ที่ไหน
ของ
ฮะ
ใช่
เมืองนอกบอก
ใช่
ตกใจเมื่อว่าสิไปมีอย่างนึกว่าน้องไปสร้างเรื่องสร้างเล่า กินนั่นกินนี่ ที่ไหนได้พานจะพาน้องไปฮ่องกง
ดูฟุตบอล
ปา
เพราะน้องเป็น
ด
FC ของสโมสรลิเวอร์พูล
จะไปช่วงเดือนไหนครับ
24 ถึง 27 กรกฎาคม
FC น้องบอกว่าจะพาน้องไปฮ่องกงไปเบิ่งฟุตบอลมันทั้งหมดกี่วันนะครับพี่
จริง ๆ มัน3 วัน 2 คืน
โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ฝากดูแลน้องด้วยนะ
ได้ ค่าใช้จ่าย support หมด
<laughs> ครับผม confirm เนาะ
ค่ะนอนกับพี่
ฮ่องกง ให้ผมเกาะล้อไปด้วยได้ไหม
ได้
หรือว่าให้ ตอนตี้เกาะล้อไปถ่ายคลิปที่ฮ่องกง
ได้มีคนถ่ายคลิปเพียบ
<laughs> ดีใจดีใจนับครับ พี่น้องที่น้องๆได้ไปต่างประเทศไปยังกัน จังหวัดจังหวัดการจังหวัดดีนะพี่น้องเนาะเดือนกรกฎาก็
กรกฎาคม
เดือนหลังมิถุนายนนะครับ กับคอนไม่ใช่คอนเสิร์ตกับการไปเที่ยวแบบ ดูฟุตบอล
ไปดูฟุตบอล
เนาะ support โดยพี่เอิงเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณดีใจแทนน้องพี่น้องดีใจหลาย
น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคสวัสดีค่ะ เฮ้ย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  สวัสดีหนุ่มหล่อด้านหลังด้วยนะจ๊ะ ชูขึ้นมา เฮ้ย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  I love you ได้ใจพี่เบาแล้วมันจะบอกแค่น้องพี่อาที่ลองบอกน้องจางรู้ น้องรู้ไหมน้องทำได้ไม่ถูก ความสุขมัดดีที่ได้เห็นหน้าน้องพี่อาที่ลองบอกน้องรู้ไหม มีความสุขที่ตาย ที่ได้เห็นหน้ามง ความสุขมัดดีแฮปปงแฮปปี้นางจิตตามีบัดนี้มันรอยคิดถึงน้องจอยเอาคนที่รอยช่วยกันมารักเลยน้องเอ้ยน้องน้องน่ารัก สวยแลน้องเอ้ย น้องซาน้องนัน ว่าชอบน้องจริงเลย น้องเจอพี่กระรัง หัวใจพี่ก็ดมปากแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ได้ใจพี่บาลามาจะห้องให้น้องพี่อยากจะลองบอกน้องรู้ไห มีคนสุขอีตาย ที่ได้เห็นน้ำ ความสุขมันมีแฮปปงแฮปปีน้ำเย็นตามีพัดมีมันร้อย เห็นถึงน้องจอยเอาคนเฮรอยมา รักเลยน้องเอ้ย น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ย น้องซาน้องนั้น ว่าชอบน้องจริงไหม น้องจะได้ไม่กระดัง หัวใจพี่มาตบปากแล้วก็มานะแล้วเอามาหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องขอบคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณแม่แม่แม่คนสวยด้วยนะ เชิญเชิญ มา เฮ้ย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  ยัง รักเลยน้องเอ้ย น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ย น้องซาน้องนั้น ว่าชอบน้องจริงว่า น้องเจนเป็นกระดัง หัวใจเป็นประจมปางแล้วก็มานะแล้วมาหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ใจพี่พาเราจะควงแค่น้องเปียที่ร้องร้องน้องยัง กินอะไรไปไม่รู้ น้องโบน่ารัก ความสุขมันมีแฮปปงแฮปปีนางเก็บตามีพัดมีมันร้อน เหตุถึงน้องจอยเอาคนเฮร้อย รักเลยน้องเอ้ยน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ย น้องจ้าน้องนั้น ว่าชอบน้องจริงว่า น้องเจนเป็นกระดัง หัวใจพี่มันตบปังแล้วก็มารังแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องบ้า รักเลยน้องเอ้ย น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ย น้องซาน้องนั้น ว่าชอบน้องจริงว่า น้องเจนเป็นกระดัง หัวใจพี่มาตมปังแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง เฮ้ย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 ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่มอบเงินรางวัลให้น้องพี่น้องเนาะ เชิญเชิญ เฮ้ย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  น้องพญา